พี่ชาติ แหล่นั่งรถมานำพี่ชาติและแหล่โอ้ยเป็นมวลมวลในหัวจิตหัวใจพี่ชาติเอ้ย และคือเห็นแต่สมัยตะกี้แม่พี่ชาติตอนพี่ชาติอัน ล่ำเป็น จุลมณีแม่
สมัยใด โอ้จุลมณี
แม่นก่อน
จำปาสีต้นติ
ก่อนล่ำจุลมณีแม่และละคืออ่อนซ้อนก่อนล่ำและละอยากฟังอีกฟังแล้วฟังจังได้ก็เป็นมวลมวลในหัวจิตหัวใจแม่พี่ชาติ
สมัยตะกี้แต่ก่อนครูบาอาจารย์เพิ่นปฏิภาณไหวพริบโอ้สมัยตะกี้อีหลียอมรับเลยครับ
อืม
ยอมรับว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่น คำแต่ละคำออกมานี่คมขนาดเลย
ก่อนล่ำไหม
เออแม่นบ่ว่าสิเป็นผู้คำพอสมานพออินตา
อืม
เออแล้วก็หมู่พอวิน
อืม
เอ่อรุ่นตลกก็มีอ่าคุณพอวันนอกคุณพอท่านใจเออพอผลพอพอพัน
อืม อืมแต่ตะกี้
แมนพอถวิน เออหมู่พอวินนี่ล่ะหลายๆคนนะครับผม
อืม
เออแล้วก็หมู่ที่มาอยู่นำตะกี้ก็มีหมู่พอยาวพอเฉย เอ่อมิสเตอร์เฉยพอยาวหมู่พอจ้อยพออ้วนจ้อยจุกจิกอ้วนปัญญาอ่อนหมู่นี่แหละครับเคยมา
อืม อืม อืม
อยู่นำรัตนศิลป์อินตาเทราชแล้วก็หลายๆคนที่เคยอยู่นำกันมานะครับ
อืม
ก่อนล่ำจุลมณี ว่ามันสิจื้อได้บ่ล่ะแหละ
เอาแหละอยากฟังเอาเพื่อน้อยๆนี่เอาเอาก่อนได้ก็ได้แต่
เด้
ว่าแต่มันเป็นจุลมณีไหม
เออ จุลมณีอยู่ยัง นิหนแห่งวังสถาน วัสการมันหมุนเปลี่ยนมาจนป่านนี้ ปากคนให้พระไทยหอนคือไฟนี้เผาแผ่น ออกหอนเนื้อในแห่งสกุลกายเป็นโกนกวายหุกดังไฟนี้เผาเนื้อ จนได้ศึกษาเท่าโหนหลวงเพิ่นได้กล่าวการทำนายบอกไว้เพิ่นจาเว้านี่สู่ฟัง ขั้นไม่เน่าอยู่ยังหออาจปางสีก็ดีได้แต่บ่ให้กังวลวางพระไทยนี้ฉันได้ ขั้นพระไก่ได้ล่างลาวังออกไปเที่ยวจังสายสกอนความเศร้านี่บ่ตาย ภายสังตาสอดจ้อง และส่องมองเห็นและจึงมีคำจาเนี่ยต่อพ้นแผ่นลาน สมัยตะกี้สิว่าแบบตรงตัวเด้
อ่า
เออบ้านี่คุณเอ้ยปากโกนนบเอาในแห่งสกุลกายเป็นกวนกวายวุกดังไฟนี่เผาเนื้อ
เออ
จนได้ศึกษาเถ่าหนหลวงเพิ่นได้กล่าวการทำนายบอกไว้เพิ่นจาเว้านี่สู่ฟัง คันแม่เน่าอยู่อย่างหออาจปางสีก็ดีได้แต่บ่หายกังวลวางปะไทยนี่ฉันใด คันพระกะไหลล่างลาวังออกไปเที่ยวคุณเอ้ยจังสายสกอ่อนความเศร้าเมนบ่ตาย นี่คือคำตรงตย เอ่อคำตรงตยสมัยที่กี่บานี้นางอาคีผู้เป็นเมียก็สิออกมาเอ่อออกมาถามว่าโอ้หมายความเสด็จพี่ออกหอเหนือในแห่งสกุลกายเป็นโกนกวายวุกบ่สบายในเนื้อชีจากลีลาเข่าเดินทางออกไปเที่ยวที่เสด็จพี่อืม
อืม
หันมาจาต่อน้อง แม่เนื้อของนวลสมัยอัคคีเอ้ยในประไทยพี่ชายถูกดังไฟนี้เผาเนื้อ เมียที่เคยนอนกลัวผัวเคยนอนเทียมพางพนางเอ้ยพออยากไก่นวลนางปากโกนดูเบาเสมอดำดังไฟ นั่งกระดังบ่ได้นอนก็นอนบ่ได้เลยอยู่บ่เป็นสุขพนางเอ้ยปากคนมีความทุกข์ดังไฟนี่เผาเนื้อ อยากขอไล่ลาน้องอาคีนางออกไปเที่ยวพ่อตายโศกฮอนสาแล้วจังสิมาเข้มพรพร พระนางน้อง
อ้า
เออ
โจ
นี่ล่ะ
หลายปีนานหลายปีแล้วยังจื้อได้จำได้นี่นี่ตอนในจุลมณีสิออกไปล่าเนื้อสิไปพบพ่อกับนางคำกองก็สิแม่นต่อไปนี่แม่นบ่
เออคำล่าเมีย ครับ เออ แม่นออกก่อนเนื้อล่าเมียออกจากบ้านจากเมืองไปหานางคำกอง
เอ๊ะคันเป็นจังซี่นั่นคันพี่น้องอยากฮู้จักว่า
อืม
ช่วงที่ว่าจุลมณีไปพ้อนางคำกอง
บาดนี้พ่อไปหอดป่ากัน
สิเป็นจังใด
เอ่อพอแต่มาถึงกำกลางไผ่พนอมป่าพี่น้องเอ้ย
อืม
เอ่อรู้สึกว่าข้าพเจ้านี่สบายอกสบายใจเหลือเกินเนี่ยมาเด้ย
อืม
เอ่อสนมแหลกก็คือกันในพวกเจ้านี่
จ้า
พากันเก็บดอกไม้กันกองกานิกาเราสิไปนอพักอยู่ผามปะลำพุ่นเด้อ
เพคะ
เอ่อหมายความว่าปะลำผามเพียงเสร็จเรียบร้อยแล้วที่สนมแหล
เสร็จเรียบร้อยแล้วเพคะ
เออนี่ล่ะมันสิเป็นจังซี่วันทอแลหืลังจากนั้นมาปุ๊บอ่าพญาจุลมณี
อ ม เออ
กับเทวบุตรเทวดากะพูดแล้วแปลงกายลงมาเป็นกวงทอง เอ่อมาหลอกล่อพญาจุลมณีเพื่อใจจุลมณีนี่ติดตามส่วนกวงทองของในป่าไปพ่อนางปทุมมาคือกองใหญ่อยู่ในนั่นนะครับ
อืม อืม ป้าโธ่นี่ล่ะนี่ล่ะมองสิว่าพี่น้องอยากฮู้จักว่าไปพ้อนางคำกองสิเป็นจังใดโปรดติดตามตอนต่อไปอี
เออ ครับ นั่นล่ะ เออ
พี ตอนต่อไปเด้อพี่น้องจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube
หนึ่งสุรชาตินะครับผม
หงสุรชาตินะคะแล้วก็ Facebook หนึ่งสุรชาติหานสุรินะคะแล้วก็ว่าติดตามทางช่อง
ครับ
TikTok แม้กระทั่งเพจบ้านหมอลำรัตนศิลป์ YouTube บ้านรัตนศิลป์
เพจบ้านรัตนศิลป์อ่า ของพี่ใหญ่สุริยาน้องเจี๊ยบจิติมา
แมน แล้วก็อีกจังหนึ่งก็สามารถ
แล้วก็พระเอกนางเอกในทีมงานตลกด้วยของยายแหล่ก็มีว่าแมนเต
ค่ะแล้วก็สามารถจะยายแหล่ก็มีค่ะ Facebook ยายแหล่ตาเหลี่ยมนะคะ
อืม ครับ
ยังได้ก็ฝากพี่ฝากน้อง
แล้วก็คอสตูมทุกๆคนบ่สิเป็นน้องลั่นตุงน้องบอลลูน
แมน ค่ะ ค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะกด
อ่า
ซับสไครบ์ นะคะ
น้องกี้เบญจวรรณ
แมนให้กะ
อ่าน้องแจ๋วปานทิพย์
แมนให้กำลังอกกำลังใจ
น้องน้ำขิง
ให้กำลังอกแมนให้กำลังอกกำลังใจแก่ทีมงาน
น้องเป็ดเมธานีอ่า นิตยาเรืองรอง
แมน เด้อค่ะปาดมันหลายหลายผู้หลายคนพี่น้อง
เอ็นเอนี่ หลายนะครับ
บ่แม่นมีแต่หมอลำเฒ่าเด้อพี่น้องอย่าสิคิดจังซั่นเห็นว่าตั้งวงมาหลายปีแล้วไม่มีหมอลำหน้าใหม่ๆวัยรุ่นอ้อแอะแอะก็มีกันมาเสริมทัพพี่น้องอยากฮู้พี่น้องก็กดติดตามกดไลค์กดซับสไครบ์ด้วยเด้อค่ะ
เออ ครับติดตามนะครับ
เนี่ยบ๊ายบายค่ะ
ครับบ๊ายบายสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ